เอาละผมกลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิคนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับจารย์นิคก็มีข้อมูลดีๆ ที่จะมาบอกผู้เล่นใหม่ให้ทราบกันนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้นั่นก็คือโปรแกรมสำคัญที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้นั่นเองนะครับผมสำหรับโปรแกรมในวันนี้มีด้วยกัน สอง โปรแกรมนะครับโปรแกรมที่ หนึ่ง มีชื่อว่า Path of Building โปรแกรมที่ สอง มีชื่อว่า PoE Overlay ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มาสอนวิธีการดาวน์โหลดหรือวิธีติดตั้งนะครับ แต่วันนี้เราจะมาบอกประโยชน์ของแต่ละโปรแกรมว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับผม โอเคนะครับ เริ่มจากโปรแกรม Path of Building นะครับสำหรับโปรแกรมนี้ใช้ในการดู build ของคนอื่นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ up skill tree หรือแผนผังต้นไม้ สอง ใช้ในการดูอัญมณีหรือ gem เพื่อดูว่า gem ไหนผสมกันได้ skill อะไร และเราต้องหา gem ไหนมาให้ครบเพื่อที่จะลิงก์ให้ครบ การลิงก์ให้ครบจะสามารถสร้างพลังหรือ damage ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับ สาม ดูไอเทมที่เราต้องใช้ เพื่อที่เราจะสามารถเลือกอาวุธ หรือไอเทมมาให้ตรงกับ build ที่เราไปดูมานะครับผม โอเค ถัดไปเป็นโปรแกรม PoE Overlay นะครับสำหรับโปรแกรมนี้ใช้ในการตรวจสอบราคาไอเทมต่างๆ ภายในเกม และยังสามารถใช้ในการเทรด หรือแลกเปลี่ยน หรือซื้อขายไอเทมในเกมได้อีกด้วยนะครับผมอ่านะครับผมสำหรับวิธีการดาวน์โหลด วิธีการใช้งานหรือวิธีติดตั้ง เดี๋ยวจารย์นิคจะแปะช่องที่ให้ความรู้เรื่องนี้เอาไว้ให้นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ